เป็นดิเฟอร์
อ่า เออเอกมึงเห็น skin ใหม่บัตเตอร์ไฟยัง
เห็นแล้ว
เอาเวีย
อืม
ไอ้เหี้ย skin เอามาขาย699ยัดแม่แต่ skin มึงอลังการยังกับ skin พันกว่าเลยไอ้เหี้ย
มันลดราคา
ไอ้เหี้ยแต่มึงไปดู skin อันอื่นดิที่แม่งเที่ยวไปสุ่มเปรตอยู่ยัดแม่ที่หมดไป2-3 พันนั้นไอ้สัตว์
โอ้ เขาเรียกว่าการตลาด
ไอ้เหี้ยเจอ skin นี้เข้าไป 699
เขาเรียกว่าการตลาด
เออเจอเจอ skin นี้เข้าไปนี่คือแบบโอ้โหอลังชิบหาย
อืมก็เหมือน skin มวยไทย ขาย2,000สักพักเริ่มขายไม่ออกก็มาลดราคา
มัน skin ไวโออ่ะไอ้เหี้ย ไวโอแม่งก็ลดเหลือ699ไอ้เหี้ย
อืม
ตอนผมซื้อผมก็ซื้อไวโอ699ไอ้เหี้ย skin มันสวยไง
อืม
เอฟเฟกต์ก็แม่งอลังด้วยไอ้เหี้ย
เออ
หาห้องนานที่หมายเลย
หาห้องนาน ไม่นานหรอกเอาจริงตามครับ
เออทำไม
หาห้องนานยังวะ เร็วๆดีน้อง
นั่นดิ
เออ เฮ้ยเราจะไปวิจัยนักรบมังกรกันวันนี้
เด็กมันไม่กลับบ้านกัน
ก็ยังมีตัวไหนที่เรายังไม่ไปแตะบ้าง
เด็กมันไม่กลับ
ตัวสีทองอะยังไม่ค่อยแตะเลย
เด็กไม่กลับบ้านกัน
ตัวสีทองยังไม่ได้ไปแตะอะไรเลยวะ
เด็กไม่กลับบ้านกันทีไหมอะ
เมื่อวาน
เด็กไม่กลับบ้านทีไหมไอ้
ฮะ
เด็กไม่กลับบ้านกันทีไหมอะ
เกี่ยวอะไรกันวะ
ได้อาคาน่าเฟเธอร์ไนท์ว่ะ
หาห้องนานสุด มาแล้ว
เนี่ยมาแล้ว มาแล้วเอก
เอ้า เอาไข่แม่งไม่กดวะ
ใครไม่กด มาสเตอร์อีธานเนี่ยมันก็มาสเตอร์อีธานไม่กด
เอ้าเมื่อกี้ผมกดแล้วนี่ อ๋อเนี่ยผู้เล่นยังไม่พร้อมคืออะไรอะ เอ้าทำไมวะ อะไรเมื่อกี้กดไปแล้ว อะไรวะ โอ้ยหูหูหูป้องหู เฮ้ยหูกระตุกโอ้หูกระตุกหูกระตุก โคตรละ กูละเกียจจริงๆมันคืออะไรวะ เป็นอะไรนี่หู ไอ้เหี้ยกระ รับรางวัลฟรี
ได้ตัวอะไรมาวะเมื่อกี้
เอาได้ไข่มาลูกนึง
ได้เพนกวินเอามาใช้หน่อยดิ
คิดว่าได้อะไรคิดว่าได้อะไรฮะ มาดูกันว่า Little Legend Series X ใบนี้จะมีอะไรอยู่น่าจะไม่มีอะไรหรอก ว่าแล้วได้ดังโง่โง่มาตัวนึง
คุณพี่เต้ยังไม่หายดีเลย
อืมอ๋อหายแล้วตรวจวันนี้หายแล้ว พี่ตรวจวันนี้หายแล้วแต่เขาต้องกักตัวให้ครบอืมกลับไปวันจันทร์ ไม่พี่กลับวันอาทิตย์เย็น
อืม
พี่ก็ไปเรียนนะปกติ
แล้วพี่ไปติดมาเบื่อ
น่าไปติดที่จีเลยเพราะว่า พอหลังประชันแชร์หลังวันที่10อะวันที่11อะคือเกิดไปทุกจีเข้าศูนย์การแพทย์กันหมดเลยโควิด เต็มเลย
ไอ้เหี้ย
มาแล้วกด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 
ผมเห็นอาจารย์ เที่ยว อาจารย์เที่ยวไปแจกถุงยังชีพอยู่ผมเห็น
เห็น
น้อยอีกนะ
จีจีหนึ่งกับจีเพียนแบบติดกันพร้อมกันเลยแบบ เต็มเลย
จริงเหรอ
ศูนย์การแพทย์ ตอนพี่ไปแบบไปรอลงทะเบียนคนติดโควิดอะคือแบบเอออันนี้จีหนึ่งใช่ไหมเราจำหน้าเธอได้ บอกเต็มเลย เด็กปีหนึ่งทั้งนั้นแต่ว่า
ปีอื่นไม่มี
ปีหนึ่งปีสองปีสามกับปีสี่นี่ไม่ค่อยเป็น ดีนะแต่พี่ยังโชคดีนะที่พี่รู้สึกว่าพี่ติดแบบอาทิตย์แรกๆดีกว่าติดช่วงอาทิตย์สองชิบหายเลย
อืมอืม ส่วนไอ้บอสเพื่อนเราแม่งไปร้านเหล้าไอ้เหี้ยนั่น
แปลกเริ่ม
อืมสมควร
เบลอ
ไอ้เหี้ย
โอ้ปิง 2,000ว่ะ
แต่บางคนไม่เคลิ้มก็ไม่ได้ติดนะเราก็อยู่ที่ภูมิคุ้มกันของแต่ละคนอืม
ไลท์ไหวปะเนี่ย
2,000เลย โอ้ยเน็ตมึงก็เน่าอยู่มึงยีไรอีกเหรอ เน็ตมึงยิ่งไม่ดีอยู่
แต่อีกแล้วใน YouTube อ่ะ
ใช่
มาไม่ขึ้นหรอ
โอ้แล้ว YouTube น่าจะแดกเน็ตใช้ได้เลยไอ้เหี้ย
อืม YouTube เนี่ยโคตรแดกเน็ตเลยนะ
ว่ามึงไลฟ์ไม่ได้เชื่อกู ทำใจซะ
อืม EakTheHunter ไลฟ์
ได้แต่อัดคลิปแล้วไปลงนะ
ทำไมมันไม่ขึ้นวะ
มาเรื่อง
โอ้ปิง 1,700
เอาอะไรดีวะเกมนี้ไม่รู้เล่นอะไรดี
ปิงไม่ค่อยเยอะเลย1,700เอง โอ้ shit
แล้วทำไมกูตัวกูมันลากไปนู่นนะนู่น
โอ้ยเหี้ยหยิบของไม่ได้ ไอ้ควายเอ้ย จบแล้วไอ้เหี้ยแม่ง
เลิก stream ปิด stream ไป
ทำไมช่องเอกมันไม่ขึ้น ที่พิมพ์
เน็ตมันในนี่ไงพี่มันจะขึ้นเรือ
YouTube ไม่มันไม่ขึ้นช่องเอกใน YouTube ให้พี่
อืม
โอ้ได้ตังค์หมดเลย จบแล้วไอ้เหี้ยเทม
โอ้โห
เล่นอะไรดีวะรอบนี้เล่นอะไรดีวะ อืม
โอ้ ไม่มี พูดแล้วหงุดหงิดเลย ปิงไม่ลงเลยอ่ะ ไอ้เหี้ย
แบบเลิกไลฟ์ยังนี่เลิกไลฟ์แล้วเหรอ
ยัง โอ้ยทุเรศไอ้เหี้ยปิงทำอะไรไม่ได้
นั่นไงมันติด
โง่ไอ้เกม มันจะใช้ปิงอะไรขนาดนั้น
ไม่ใช่เกมมา YouTube มึงไงเหี้ย
เชี่ยมันดูดทำไม วะแป๊บนะ
เหี้ยนี่แม่งว่าแต่เกมไอ้สัตว์มึงไปไลฟ์ YouTube อยู่ เรานู่นเราเออบุบ
ใครดู stream อยู่บ้างอะ
พี่ดู
ไม่ดู
มันยังอยู่ไหม
ไม่ได้ดู
มันอยู่ แต่ข้างบนพี่
ดากอนแบนเซอร์ ปิงขึ้น
ไอ้เหี้ย
เมื่อกี้มันลงมาแล้วนี่มันขึ้นมาอีกแล้วอะ What the fuck ได้นักรบมังกรแล้ว มาเร็วกว่าที่คิด แต่ปิงขึ้นจะ
<laughs>
ปิงจนตัวกูบักอะ
แย่เลย
ตัวกูลอยตลอดเวลาเนี่ย ไม่คิดจะลงมาบนพื้นเหรอ ไม่แล้วโอเค คิดก่อนคิดก่อน อืม <laughs> เออไม่ได้ ไม่เก่งสักตัว
หนูเจอพี่เต้เลย
อืม
พี่เต้เล่นกูไฟปืนใหญ่อีกแล้วอ่ะ
ไม่แต่ตอนนี้
ไอ้พี่เต้ได้ออฟอะไรวะน่ะ เซเลสเทียล
โอ้ปิง1,000แล้วมัน
อุ้ย ทำไมมึงโดนแรงจังวะเอกไอ้เหี้ย
พูดไป
มึงโดนเหลือ88ไอ้สัตว์เหี้ยอะไรวะ อ๋อมันโดนคีบตีไปก่อนเนี่ยนี้ด้วย
เวทเออ
มึงต้องไปไอ้สัตว์
ซื้อเซ็ต
เจอดีด้วยเลยดี
เมื่อกี้ปิงมันลงมา100 200แล้วอะไรมันขึ้นมา1,000 2,000แล้วอะ อืม
เดี๋ยวนะทหารม้านี่คือมัน วิ่งไวตั้งแต่ตอนไม่ได้คอมเลยเหรอวะ
มันติดคอมมันติดคอมตั้งแต่ลง
อาติ
ลงก็ถือว่าติดคอมนะ
อ๋อ
โอ้โหโอ้โห จะเล่นยังไงครับเนี่ย แป๊บนะคำนวณก่อน
โอ้
เพื่อ เอ๊ะปิงเหลือ80แล้ว 1 2 3 4 5 6ใครดี ใครจะเป็นผู้ ถูกเลือก
โอ้น่าอยู่อันดับหนึ่ง
ไม่รู้มันขึ้นไปเอง
คิดก่อนคิดก่อนคิดก่อน ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก ลวงตาเป็นยังไงบ้าง
โอ้เอกมันดี
เอ้ยน่าสนใจว่ะ
เฮ้ยทำไมเอกมีห้าตัววะเอาเหี้ยกูตกใจห้าตัวไอสัตว์เย็ดแม่มันเป็นไอ้นี่ <laughs> มันเป็นเจดสตาร์ที่ไอ้เหี้ย
เจอพลังยกกูเข้าไป
ไอ้เหี้ยนี่ ปั้นบริเวณอีกแล้วไอ้สัตว์
กูไม่ได้ปั้น มันแค่ออกให้กูเอง
ใส่กันเวทด้วยตัวกูตีไม่เข้าเลย ตัวกูตีเป็นเวทปีไอ้เหี้ย
ยิ่งลุมตียิ่งปืนเลือดด้วย <laughs> ตีไปตีไปปืนเลือดเอาปืนเลือดเอา เออ นาก็เล่นได้นะเล่นไปก่อนนี่
เอ้าเอกไอ้เหี้ยไปโดนใครตีเหลามัน
อืม คิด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  อืม มานา มานาอีกอันหนึ่ง what the fuck บัวกูไม่มีบัวใช้เหรอ ได้ของเต็มหมดเลยแต่ว่า ดิ ไม่ใช่ ลวงตานี่อะไรวะ ไอ้นี่เหรอ ไอเดชาเหรอ มังกร ใช่ไหม
ไม่รู้ใช่มั้ง
เดชาถ้าจำไม่ผิด กูต้องหาเดชา
เหี้ยนี่อะไรนี่เวล6รีบจังมึง
นามิ แม่งโคตรเหี้ยเลยนามิแม่งรีเลือดไม่หยุดเลย
My spirit is the unquenchable fire.
โอเค เซตจะไม่ออกแล้ววันนี้ เซตต้องออกนะเว้ย ไม่ต้องรีเซตได้ออก2ดาวก่อน